ขั้นตอนต่อมานะครับ ที่เราขีดเส้นเสร็จเมื่อกี้นะครับผม ขีดเส้นเสร็จตัวนี้เราตัดเรียบร้อย ตัวนี้เป็นหัวมันเอาไว้ก่อนนะครับ หัวมันเราจะทำเป็นตัวผู้นะครับ ตัวผู้เป็นเดือยเอาไว้ใส่กับตัวเมียที่มันเป็น เป็นสับเซาะร่องครับผม ตอนนี้เราจะมาทำหัวเซาะร่องนะครับ อันนี้ผมตั้งไว้ประมาณสามเซน เจ็ด สามเซนแปดนะครับ พอตัวเซาะร่องตัวเป็นเดือยนะครับ เราจะทำเป็น ขนาดสามเซนห้า ความกว้างของนี้ครับสามเซนเจ็ด สามเซนแปดใบเลื่อย อันนี้คือวงกบแบบง่ายๆนะครับ ไม่ใช่แบบ แบบเจาะรูนะครับ แต่แบบนี้ก็ดีนะครับผม แบบเจาะรูก็จะยากหน่อยก็จะได้ ใช้เครื่องสว่านเจาะนะครับ นี่ เราซ้อร่องแบบนี้ เราก็จะสับอันนี้ออก นี่นะครับ นี่ เราตั้งไว้แล้ว เดี๋ยวเรา มาทำ เดี๋ยวผมทำให้ดูครับว่าทำยังไง เสียงเครื่องก็จะเสียงดังหน่อยนะครับ ปาดเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามาปาดหัวมันครับ นี่หัวบาน หัววงกบ แล้วก็จะตั้งฉากใหม่นะครับ นี่ แล้วก็จะขยับ ขยับเข้าหรือขยับออกวะ ขยับเข้าครับ ขยับเข้านิดนึง นี่แบบนี้เลย สูตรนี้มีแค่เลื่อยครับ เลื่อยกับกบก็เสร็จนะครับ วงกบ จากเมื่อกี้สามเซนแปดนะครับ ความกว้างระหว่างฉากกับใบเลื่อย ทีนี้เราก็จะมาตั้งอยู่สามเซนครึ่งครับผม เดี๋ยวผมตั้งให้ทุกคนดู อ่ะ ผมลืมหยุดกล้องให้เมื่อกี้ ตั้งกล้องใหม่ นี่ครับ สามเซนครึ่ง อันนี้ใบเลื่อย ตั้งอยู่ข้างใน มองไม่ไม่ค่อยชัดนะครับ นี่ครับ สามเซนครึ่ง นี่ หรือกะกะเอาให้เดือย ให้เดือยตัวผู้นะ ใหญ่กว่าร่อง เพื่อเวลาเราประกอบ มันจะไม่เป็นรูใหญ่ ตอกไว้ฝั่งหนึ่ง แล้วฝั่งนี้เราก็มาตั้ง ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ สามเซนครึ่ง เรียบร้อย แล้วเราก็จะเทสดูนะครับว่าได้ไหม ฝั่งนี้เล็ก เรียบร้อยครับผม ติดเครื่องเลย ยังไม่ได้ครับ ปรับใหม่ ใบมันติดกับแผ่นเลื่อยนะครับ มันก็เลยดังแบบนั้น นี่ครับ เราจะไม่ผ่าถึงข้างหลังนะครับ ตอนนี้เราผ่าแต่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะเป็นมุมแบบนี้ มุมฉากลงแบบนี้ เพื่อตัวนี้จะเป็นเดือยนะครับ เอาเข้าไปใส่วงกบ เดี๋ยวเหลืออีก ผ่าอีกฝั่งหนึ่ง อีกทางหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู เพราะว่าฝั่งนี้กับอีกฝั่งหนึ่งจะทำคนละแบบเรียบร้อยครับผม นี่นะครับ ตัวนี้จะเก็บไว้ ด้านหลังจะผ่าไม่ค่อยถึงนะครับ ไม่ถึงนะครับ นี่เดือยตัวนี้ก็จะใหญ่กว่าตัวที่เป็นรูนะครับ เวลาเราประกอบมันจะได้ฟิตฟิตนิดนึง มันก็จะมิดนะครับ ไม่มีรู เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปไปทำบางใบกันครับ เดี๋ยวผมปรับเลื่อยแป๊บหนึ่งครับ เอาใบเลื่อยลงครับผม ความลึกอยู่ประมาณหนึ่งเซนนะครับ ยาวๆครับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ก็บ่ออกเนาะ แน่นโพดครับพี่น้อง บ่ออกเลย เดี๋ยวขันใหม่ครับ นี่ครับ ตั้งเลื่อยไว้ ตั้งใบเลื่อยสูงประมาณเส้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ความกว้าง สามเส้นหาครับผม สามเส้นครึ่ง นะครับ เราก็จะบังใบข้างหน้าก่อน แล้วจังบังใบออกนะครับ เดี๋ยวไปติด พี่น้องๆติดตามชมเลยนะครับผม นี่ครับ เราพาเขาแล้วก็สิพาทางนี้ ให้มันเอาตัวนี้ออกนะครับ ความกว้างก็สิอยู่ประมาณสามเซนครึ่งครับ นี่นะครับ สามเซนครึ่ง นี่ครับ ไปครับเฮ็ดทุกตัวนะครับผม ครับเราผ่าทางนอนเรียบร้อยแล้วนี่ เราจะมาผ่าทางตั้งครับ ฝั่งนี้ ผ่าเข้าไปลึกลึกขึ้นมาถึงนี้ ตัวนี้เขาเรียกว่าบังใบนะครับ ตั้งฉากนะครับหนึ่งเซน ฉากกับใบเลื่อยนะครับห่างห่างกันหนึ่งเซน นี่ครับ ตั้งเรียบร้อย ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ อันนี้ยังตื้นอยู่เดี๋ยวเถิบออกไปอีกนะครับ ขยับออกไปอีกนิดนึง ฝั่งที่เรามาร์กไว้นะครับ ที่มันเป็นคู่กันอยู่แล้วนี่ เรียบร้อยนะครับผม นี่ บางใบเข้าเซนหนึ่ง อันดับต่อไปนะครับ เราก็จะมาปาดสี่สิบห้านะครับ ปาดสี่สิบห้า แล้วก็สับหัวครับ ตัวขามันนี่เราสับออกให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ตัวผู้ของมันก็คือตรงสั้นๆนะครับ นี่ ก็จะเหลืออยู่เป็นเดือยนะครับ ปาดสี่สิบห้าออก นะครับ ขั้นตอนปาดสี่สิบห้านะครับผม ต้องก็อยู่ตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวผมขอเทสก่อนแป๊บหนึ่ง ปาดสี่สิบห้านะครับผม ตัวนี้เป็นเดือย ตัวสั้นนะครับ บานวงกบขนาดแปดสิบนี่ครับเดือย ตัวนี้ยังอยู่นะครับ เดือยใหญ่ๆหนาๆครับผมแข็งแรง พอตัวนี้เป็นหัวตัวยาวนะครับ เราก็จะตัดออกโอ้ย เราจะสับออกอีกทีนะครับ แต่ว่าเราปาดสี่สิบห้าเหมือนกัน สวยแล้วไง ปาดสุด เรียบร้อยครับ เสร็จสิ้นสมบูรณ์ เอ้ยยังไม่สมบูรณ์ครับ เหลือสับหัว นี่ครับ สับหัวออกแล้วก็ ทำลายครับ ทำลายก็ประกอบ อัด อัดเป็นชุดเป็นชุดก็เสร็จเรียบร้อยครับ วงกบของเราเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาดู ชมวิธี วิธีเอ่อประกอบนะครับ เดี๋ยวก่อนประกอบเราต้องสับหัวออกก่อน ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ คลิปนี้ผมจะไม่ได้ วิ่งลายให้ดูนะครับ วิ่งลายตรงขอบมัน อันนี้จะทำแบบเรียวๆให้ดูก่อนเลย แบบสี่เหลี่ยมเฉยๆธรรมดานะครับ วิ่งลายก็แค่ เอา รูเตอร์หรือเครื่องเพลาตั้งนะครับ วิ่ง ให้มันมีลายเฉยๆนะครับ แต่อันนี้ไม่ อันขั้นตอนนี้มันไม่จำเป็นเท่าไหร่ครับ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปให้เดี๋ยวมันจะยาวเกินกว่านี้ครับ ก็สับออกเลย นี่นะครับ สับเรียบร้อย ครับ ผมมาประกอบ พอ ประกอบแบบคร่าวๆให้ดู นี่นะครับ
เงินเดือนบ่เหลือ
สับเสร็จ ประกอบเสร็จ นี่ นี่
ตายแล้วก็ยังมี
เรียบร้อยนะครับ ก็เอาเข้าง่ายๆแบบนี้เลย แล้วก็ตอกตะปู นี่ นี่นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง เราก็จะเจาะรู เจาะรูให้นะครับ ทางร้านเราเจาะรูให้ แล้วก็แค่เอาไปประกอบแบบนี้ แล้วก็ตอกตะปูใส่ แล้วก็ยึด ท้ายนะครับ อันนี้เป็นวง แปดสิบคูณสองเมตรนะครับ วันนี้ขึ้นแค่หกวงนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขั้นตอนเสร็จเรียบร้อยนะครับผม อันนี้ไม่ได้ถ่าย ตอนวิ่งลายให้ดู อันนี้เป็นเหลี่ยมเฉยๆนะครับ ขั้นตอนนั้นค่อย นี่เดี๋ยวผมให้ดูแบบถ้าวิ่งลายจะเป็นยังไง ใช่ล่ะ นี่ ถ้าวิ่งลายตรงเหลี่ยมมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ วิ่งลายวิ่งคิวป่ะ นี่นะครับ เดี๋ยวมันจะยาวเกินนะครับ อันนี้เป็นทรงเป็นวงกบเสร็จเรียบร้อยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะครับ ยาวๆครับคลิปนี้ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ